สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ตั้นก็จะมาพาน้องๆทำโจทย์ฟิสิกส์ม.ต้นกันอีกแล้วนะครับ โจทย์ในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับเรื่องกฎการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการหางานด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า โจทย์บอกว่านำเชือกเส้นเล็กนะครับน้องๆคำว่าเชือกเส้นเล็กหมายความว่าเป็นเชือกที่ไม่คิดมวลนะครับ ผูกกับมวลสี่กิโลกรัมอ่าดูตามรูปเลยนะครับ หย่อนลงในแนวดิ่งด้วยความเร่ง A คงที่นะครับสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ จงหางานนะครับอ่าโจทย์ให้เราหางานของใครครับ ของแรงตึงเชือกนะ งานคือตัว W นะครับอ่าของแรงตึงเชือกพี่ห้อยเป็นตัวแปร T นะครับ เมื่อหย่อนมวลลงได้ห้าเมตรครับอ่าอันนี้เป็นระยะทางหรือการกระจัดก็ได้นะครับ อันเนี้ย หย่อนลงมาแนวตรงๆเลยคือห้าเมตรครับ โอเค มาดูกันเลยครับ เชือกผูกกับมวลสี่กิโลกรัม แล้วก็หย่อนลงนะอ่ะเดี๋ยวพี่วาดแผนภาพของแรงให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยน้องๆก็เขียนมวลมานะครับสี่กิโลกรัม อืม น้องๆครับ แรงตึงเชือกนะ เวลามันผูกเชือกนะครับ แรงตึงเชือกเนี่ยจะดึงออกจากวัตถุของเราเสมอ ไอ้ก้อนสี่กิโลกรัมนี่คือวัตถุนะครับ แรงตึงเชือกจะดึงออกจากวัตถุ ก็คือในรูปนี้แรงตึงเชือกจะดึงขึ้นไปนะครับ แรงตึงเชือกเป็นแรง T เสร็จแล้ววัตถุก้อนนี้มีมวลก็จะมีน้ำหนัก เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี โอเคไหมครับ แล้วก็ถูกปล่อยให้เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง A เท่ากับสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ อ่ะแล้วระยะการเคลื่อนที่นะครับก็คือ การกระจัดของเรานะครับ หรือระยะทางก็ได้นะ มันเป็นแนวตรงนะครับห้าเมตร โอเคครับ เขาให้เราหางานของแรงตึงเชือกอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนสูตรของงานกันก่อนนะครับ งานพี่เคยอธิบายไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ บอกว่าการจะหางานของแรงแรงหนึ่งนะครับ เราจะใช้สูตรเป็น F S แล้วก็ cos มุมเซตานะครับ F คือแรงที่เรากำลังจะหางานนะครับ S คือระยะของการกระจัดครับ ส่วนเซตานะครับเป็นมุมระหว่างค่า F กับค่า S นั่นเองครับ มุมระหว่าง F กับ S นะครับ โอเคไหม แต่ว่าในโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาให้เราหางานของใครนะ แรงตึงเชือกใช่ไหม พี่ห้อยเป็น ดับเบิลยู ที ดังนั้นขอปรับสูตรนิดนึงนะครับ งานของแรงตึงเชือก ไอตัวแรงตัวนี้จะต้องใช้เป็นแรงตึงเชือกก็คือจะใช้เป็น T S แล้วก็ cos เซตานะครับอ่าดังนั้นสูตรที่เราจะใช้คำนวณในวันนี้ก็คือ งานของแรงตึงเชือกเท่ากับ ที เอส cos เซตาตัวนี้ครับ เราจะไปหา ตัวไหนกันก่อนดีอ่ามาดูครับตัว S เรารู้ยังครับ S S คือระยะการกระจัดใช่ไหมนี่ครับห้าเมตรอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่นะ S รู้แล้วนะครับ S รู้แล้ว cos เซตารู้ไหมครับ cos เซตาเซตาคือมุมระหว่างใครนะ S กับแรงถูกไหมครับอ่ามาดูนะแรงตึงเชือกมันชี้ขึ้นนะครับแรงตึงเชือกมันชี้ขึ้นงี้ แต่ S มันเคลื่อนที่ลง ดังนั้นมุมระหว่างแรงกับ การกระจัดของเราคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับอ่าอย่างเงี้ยมันพี่เขียนนี่นะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอืม เราก็จะรู้มุมแล้วนะครับคอสหนึ่งร้อยแปดสิบนะ เดี๋ยวโน้ตบอกไว้ก่อนนะครับคอส หนึ่งร้อยแปดสิบองศามีค่าเป็น ลบหนึ่งนะครับโอเคไหม คอสหนึ่งร้อยแปดสิบองศามีค่าเป็นลบหนึ่งตอนนี้เรายังขาดตัวแปรหนึ่งตัวครับก็คือตัวแปร t นั่นเองครับ ตรงนี้นะขาดตัวแปร t เราจะไปหาตัวแปร t กันก่อนครับ หาตัวแปร t จากกฎของนิวตันข้อที่สองนะครับเพราะมีความเร่งนะซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับอ่าซิกมา F คือผลรวมของแรง ในรูปของเรามีแรงอยู่สองตัวนะครับแรง T ชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ เอ็ม จี ชี้ลงเอาแรงไหนเป็นตัวตั้งล่ะผลรวมของแรง วิธีดูว่าจะเอาแรงไหนเป็นตัวตั้งให้ดูความเร่งเป็นหลักแล้วกันนะครับความเร่งชี้ลงเอาแรงลงเป็นตัวตั้งถ้าความเร่งชี้ขึ้นเอาแรงขึ้นเป็นตัวตั้งในที่นี้ความเร่งชี้ลงเอา เอ็ม จี ตั้งครับ ลบกับอีกแรงแรงหนึ่งก็คือแรง T นั่นเองมีสองแรงเอา เอ็ม จี ตั้งลบ T เท่ากับ เอ็ม เอ อืมแทนค่านะครับมวลคือสี่กิโล G ใช้เป็นค่าสิบแล้วกันนะครับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะแล้วก็ T M คือสี่ความเร่งเขาบอกว่าสอง โอเคไหมครับ T จากติดลบย้ายข้างมาฝั่งขวาเป็นบวกสี่คูณสองฝั่งนี้เป็นแปดย้ายไปลบ สี่สิบลบแปด T ตอบเป็น สามสิบสองนิวตันครับ โอเคไหม ได้ T มาแล้วครับ เสร็จแล้วเราจะไปแทนหางานกันต่อเลยครับ งาน ของแรงตึงเชือกนะครับ T S cos theta ครับ T คือสามสิบสอง S คือห้านะระยะขนาดของการกระจัดนะแล้วก็ cross มุมระหว่าง T กับ S เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ มีค่าเป็นลบหนึ่งนะครับ อ่า คูณกันดังนั้นก็จะได้ออกมาเท่าไหร่ครับงาน ได้เป็น หนึ่งร้อย หกสิบติดลบด้วยถูกไหมครับหน่วยเป็นอะไรเอ่ยจำได้ไหมงานหน่วยเป็นจูลนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบว่า งานของแรงตึงเชือกมีค่าเป็นลบหนึ่งร้อยหกสิบจูลนั่นเองครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องๆตามพี่ทันไหมเอ่ยถ้าตรงไหนไม่ทันก็อย่าลืมถามกันมาได้นะครับในคอมเมนต์เลยแต่ถ้าน้องโอเคเข้าใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในข้อถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ